สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลบโลโก้ที่อยู่บนตัวเนื้อฟิล์มออกกันนะครับ รถหลายๆท่านนี่อาจจะมีโลโก้อย่างนี้ อยู่นะฮะซึ่งถ้าเกิดมันอยู่ตรงอื่นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดมันมาอยู่ไอ้ตรงบริเวณที่ว่า ในจุดที่สายตาเรามองไปพอดีเนี่ยมันจะรู้สึกรำคาญมากๆนะครับ นี่ฮะ วิธี ทำความสะอาดหรือว่าเอาโลโก้ที่มันเกะกะสายตานี่ออกนะครับ ก็คือ เดี๋ยวให้ดูโลโก้ก่อน นี่ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเอากระดาษสีขาวไปแปะไว้ข้างนอกเราจะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่แปะมันไว้เลย นี่ฮะ โลโก้ เวลาขับไปก็มองเห็นมันไป วิธีทำความสะอาดก็ให้เราเอา ไอ้ตัวน้ำยาที่ใช้ขัดเคลือบสีรถธรรมดาเนี่ยแหละครับเอามาป้ายที่ตัวโลโก้เลยครับ ผมจะลองป้ายดูนะครับ นี่ฮะ ป้ายเลยครับ ป้ายป้ายป้ายไป แล้วก็หาผ้า มาเช็ดออก ผ้าธรรมดาเนี่ยครับ นี่ฮะค่อยๆเช็ดไปเรื่อยๆครับ ค่อยๆเช็ดไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ เดี๋ยวตัวโลโก้นี่เขาจะค่อยๆจางออกเองครับ เห็นไหมฮะ ออกแล้วครับ ง่ายๆเลย ไม่ต้องไปใช้น้ำยาอะไรที่มันแรงๆนะครับเอาแค่น้ำยาขัดเคลือบสีที่เรามีอยู่ท้ายรถนี่แหละฮะเอามาเช็ดทำความสะอาดเขาก็ออกแล้วครับ ขับง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ นี่ฮะใสเลย ลองทำกันดูนะครับ